ฮัลโหลว่ายังไง ตอนนี้ยังไม่ว่างเลยไว้ตอนพักเที่ยงได้ไหม โอเคแล้วเจอกันนะ
อุ๊ย ตังใครมาหล่นอยู่ตรงนี้นะ เราจะเอาเงินนี้ไปทำอะไรดีนะ หรือว่าเราจะเอาเงินนี้ไปซื้อขนมแบ่งเพื่อนๆกินดี
นี่แพลวงานที่ครูสั่งมีอะไรบ้างนะ
แป๊บนะดูในไลน์กลุ่มก่อน นี่ไงครูปิยดาให้หาข้อมูลเรื่องคุณลักษณะที่ดีเพื่อป้องกันการทุจริตนะ
อ๋อโอเคเราจำได้แล้วงั้นเรามาหาข้อมูลทำรายงานกันเถอะ
โอเค
นี่ไงเราเจอแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ นี่เราก็เจอเหมือนกัน ใช้ได้ไหม
ใช้ได้งั้นเราลองเอามารวมๆกันดู
โอเค
นี่พวกเธอทำอะไรกันอยู่หรอ เราขอนั่งด้วยสิ เราซื้อขนมมาฝากพวกเธอด้วยแหละ
ได้สิว่าแต่เธอเอาตังค์มาจากไหนซื้อขนมเหรอ
อ๋อพอดีญาติเรามาเยี่ยมน่ะก็เลยให้ตังค์ซื้อขนมไว้
โหได้ค่าเธอดีจังเลย เธอซื้อขนมมาแบ่งพวกเราขอบคุณนะ
ไม่เป็นไรหรอกกินกันเถอะ แต่เอ๊ะ แล้วคนที่เขาทำตังหายเขาจะเป็นยังไงนะ
เหนื่อยจังเลยไปหาซื้อน้ำกินดีกว่า เฮ้ยตังหายไปไหนนะ หรือว่ามันจะหล่นตอนที่ว่าเราหยิบโทรศัพท์ออกมาคุยกับเพื่อน ในกระเป๋าก็ไม่มีนี่นา เงินตั้ง500 บาทเลยนะ แม่ให้เรามาใช้ทั้งอาทิตย์เลย ถ้าเราไปบอกแม่แม่ต้องดุเราแน่ๆเลย จะทำยังไงดีนะ แล้วเราจะเอาตังค์ที่ไหนซื้อข้าวกินล่ะทีนี้
คงไม่เป็นไรหรอก เขาน่าจะยืมตังค์คนอื่นซื้อข้าวกินก็ได้ งั้นเราเอาเงินนี้ไปซื้อขนมแบ่งเพื่อนๆดีกว่า แต่เอ๊ะ ครูเคยสอนเรานี่นา เรื่องความซื่อสัตย์สุจริต
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะครูจะมาสอนในรายวิชาการต้านการทุจริตนะคะ เรื่องคุณลักษณะที่ดี 5 ประการเพื่อร่วมกันต้านการทุจริตนะคะ ซึ่งคุณลักษณะที่ดี 5 ประการก็จะมีดังนี้นะคะ 1. ความซื่อสัตย์สุจริต 2. การมีจิตสาธารณะ 3. ความเป็นธรรมทางสังคม 4. การปฏิบัติอย่างรับผิดชอบ และ 5. การเป็นอยู่อย่างพอเพียง เดี๋ยวครูจะอธิบายนะคะ ความหมายของคุณลักษณะแต่ละประการให้นักเรียนฟังนะคะ 1. นะคะความซื่อสัตย์สุจริตหมายถึงนะคะการยึดมั่นในความสัตย์จริง และในสิ่งที่ถูกต้องดีงามนะคะมีความซื่อตรงและมีเจตนาที่บริสุทธิ์นะคะปฏิบัติทั้งต่อตนเองและผู้อื่นโดยชอบไม่คดโกงนะคะซึ่งคุณลักษณะนี้นะคะจะสอดคล้องกับพระบรมราโชบายด้านการศึกษา ของในหลวงรัชกาลที่ 10 นะคะซึ่งมี 4 ประการดังนี้ 1. นะคะมีทัศนคติที่ถูกต้องดีงามต่อบ้านเมืองนะคะ 2. มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงมีคุณธรรม 3. มีงานทำมีอาชีพ 4. เป็นพลเมืองที่ดีนะคะเดี๋ยวครูจะลองให้นักเรียนนะคะลองยกตัวอย่างคุณธรรมความซื่อสัตย์สุจริตนะคะที่พบในชีวิตประจำวันคนละหนึ่งตัวอย่างนะคะใครจะตอบให้ยกมือขึ้นตอบได้เลยค่ะ มีไหมเอ่ย ขวัญข้าว
การพูดความจริงค่ะ
ถูกต้องค่ะมีไหมคะพลอย
การไม่ลักขโมยค่ะ
ถูกต้องค่ะ
งั้นเราเอาเงินนี้ไปแจ้งครูดีกว่า ครูคะหนูเก็บตังค์ได้ค่ะ
อ้าวใบข้าวเก็บได้ที่ไหนหรอ
เก็บได้ที่หน้าห้องม2/1ค่ะ ไม่รู้ว่าเป็นของใครเลยเอามาแจ้งครูค่ะ
ดีมากเลยจ้ะใบข้าวที่หนูมีความซื่อสัตย์สุจริตนะคะไม่คิดที่จะเอาเงินของคนอื่นมาเป็นของตัวเองเพราะถ้าเกิดว่าคนที่เขาทำเงินหายเนาะเขาไม่ได้รับเงินคืนเขาอาจจะได้รับความเดือดร้อนนะคะสมแล้วกับที่ครูเคยสอนเรื่องคุณธรรมความซื่อสัตย์สุจริตให้กับเรานะคะเดี๋ยวครูจะประกาศหน้าเสาธงนะคะว่าใครทำเงินหาย ขอบใจมากเลยจ้ะ
ค่ะ Yes.